เราจะทำขันติให้เกิดขึ้นในตน เราจะทำความเพียรให้เกิดขึ้นในตน เราจะทำศรัทธาให้เกิดขึ้นในตน เราจะเชื่อมั่นคำสอนพระเจ้า พอมนสิการอย่างนี้เรื่อยๆๆไปเสร็จมันเกิดความรัก คุณธรรมที่มันไม่เกิดมันเกิดเลยแต่เนี้ยมันมีพลังขึ้นมาแล้วนี่เรารักตนเองแล้ว พอเรารักตนเองได้แต่นี้ก็นึกถึงอาจารย์ว่า เอาละ สิ่งใดที่อาจารย์ไม่ชอบใจเราจะไม่ทำ เช่นการเบื่อฟังธรรม เช่นการตื่นสาย เช่นการไม่ขวนขวายในการทำความดี เราจะทำความปรารถนาที่ดีของท่านผู้นี้ให้เกิดขึ้น หนึ่งเพราะเรารักตนเอง เราจึงรักคนอื่นได้ และเราจะแผ่ความสุขความดีทั้งหลายเหล่านี้กุศลทั้งหลายเนี่ยให้กับบุคคลทั่วๆไป พอรู้วิธีการอย่างนี้มนสิการอย่างนี้ปั๊บๆเรื่อยๆ เมตตามันขึ้นเลย ที่พอเมตตามันขึ้นปั๊บหนูก็สังเกตต่อไปที่ว่าเอ๊ะ เมตตามันเกิดขึ้นในตนไหมเห็น โหเห็นปราโมทย์เห็นปีติเห็นความชื่นช่ำในใจเกิดขึ้นมานี่เป็นอเทศนาปฏิหารแล้ว พอเมตตาเกิดขึ้นไอ้ความหงุดหงิดถูกทำลายความโกรธถูกทำลายความพยาบาทถูกทำลายนี่เป็นฤทธิ์โอ้ยเราได้ฤทธิ์แล้วเว้ย เมตตาเป็นฤทธิ์เอาแล้วเราจะให้เกิดให้ต่อเนื่อง ก็ให้อาหารต่อเนื่องแค่นั้นเอง เหมือนเรากินอาหารทุกวันเราทำไมต้องกิน เมื่อยเราทำไมถึงนอนร้อนทำไมถึงอาบน้ำเพราะเราต้องการดูแลกายนี้ แต่ละใจเราทำไมเราทิ้งขว้างเราไม่ดูแลเขา ทำไมไม่ให้อาหารของเมตตาให้อาหารของกรุณาเป็นต้น อ๋อเป็นความฉลาดนี่เองที่เราจะให้มันให้ได้ว่างั้นเถอะถ้าทำเงี้ยเนนจะกลายเป็นอีกคนหนึ่งขึ้นมาเลยมันเปลี่ยนตัวเองทันทีเลยแต่เนี้ยแล้วก็ไม่หยุดหย่อนในการที่จะให้อาหารไม่ใช่มานั่งฟังก็มานั่งหลับหรือมานั่งง่วงเงี้ยแปลว่าเราก็ทำร้ายตัวเองอยู่นี่แหละว่างั้นเถอะเข้าใจยังแต่เนี้ย ก็ไปสังเกตถามเลยเจอใครเนี่ย เจอหลวงพี่ขนุน ก็ถามท่านหลวงพี่สติสัมปันโนครับหลวงพี่เจริญยังไงบอกผมหน่อย ทำไงเกิดขึ้นเจอทุกองค์ถามหมดน่ะ เจอจันเบาะเจอใครก็แล้วแต่ถาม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 คือเราต้องใฝ่รู้ว่าทำยังไงถึงเกิดทำไงถึงเกิด เชื่อไหมเมื่อเรากระตุ้นกันทั้งสังคมทั้งองค์คาพยพอย่างเงี้ยปฏิบัติธรรมกันทั้งองค์คาพยพเลยแต่เนี้ยมันขึ้นหมดแหละเรื่องเราต้องไปคุยกันเรื่องนี้ต่อมันเป็นปัญหาใหญ่นะครับเรื่องเนี้ย ต้องคุยกันต่อมนสิการต่อมันท้อกันทั้งนั้นแหละนี่ที่นั่งๆกันเนี่ยกินลูกท้อกันเป็นแถวเป็นแนว เดี๋ยวก็ท้อเดี๋ยวก็ท้อจิตใจก็ว้าวุ่นกันเนี่ยอยากจะท้ออยากจะสึกอยากอะไรสารพัดหมด แล้วช่างหัวเรื่องของคุณ ไม่สน เราไปทำกันงั้นทำไม มันใจดำต่อกันไม่กรุณากันไม่เมตตากันเลยอ่ะไม่มุทิตาต่อกันเลยอ่ะใช่ไหมล่ะ อยู่ต่อกันมันต้องเมตตาต่อกันกรุณากันมุทิตาแล้ววางใจเป็นกลางต่อกันนั่นต้องเชื่อมกันจริงๆการปฏิบัติธรรมมันเป็นแบบนี้ในศาสนาของพระชินเจ้าเขาปฏิบัติกันแบบนี้ครับมันเป็นสังคมอีกสังคมหนึ่งเลยอ่ะมันเปลี่ยนสังคมมันเป็นสังคมที่มันกระตือรือร้นกันมันปลุกเร้ากัน เจอหน้ากันเนี่ยเขาคุยเรื่องการปฏิบัติธรรมแล้วก็ถึงทำงานร่วมกัน อันนี้เราคุยแต่เรื่องงานเดี๋ยวเราไม่คุยเรื่องธรรมมันก็ยุ่งเดี๋ยวนี้ก็เครียดเดี๋ยวนี้มันคุยเรื่องธรรมะบ้างอย่างสมมติว่าเอาไปช่วยกันยกโต๊ะ มันก็กระตุ้นกันบอกว่าวางใจยังไงครับเห็นคุณเครียดแล้วนะ คุณทำงานอย่างนี้ไม่ได้นะ คุณวางใจยังไงครับบิณฑบาตนะบินยังไงรับบาตรรับยังไง ห่มผ้าห่มยังไงนอนน่ะคุณคิดยังไง คุยกันทุกเรื่องเข้าใจไหมปรับทุกเรื่องเพราะเรามึนทุกเรื่องมึนทุกเรื่องเราไม่เคยถูกสอนกันเลยเรื่องเหล่านี้และเราก็ยังมีปัญหาชีวิตของเราอยู่ที่เราไม่สามารถมนสิการได้ทุกเรื่องด้วยนี่คือปัญหาพวกเรา นะครับคุยกันทุกเรื่องแล้วก็ให้เหตุปัจจัยแก่การกระตุ้นกัน ถ้ามีใครเผลอเลยก็บอกลุมล้อมกัน ไม่ประมาทแล้วคำถาม ท่านจะไปกวาดทำไมใบไม้กวาดมันก็รกอย่างเงี้ยท่านจะไปตัดหญ้าทำไมตัดแล้วก็ขึ้นน่ะเขามีไว้เพื่อให้ฝึกทุกวันเหมือนกินข้าวอ่ะ ท่านต้องกินทุกวันมันไม่ควรท้อต้องกินทุกวันต้องอาบน้ำทุกวันต้องซักผ้าแทบทุกวันต้องถูพื้นทุกวัน เหมือนกันจิตมันต้องชำระทุกวัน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 เข้าใจไหมครับ ต้องชำระทุกวันห้ามเผลอ